สำหรับช่วง What's Happening ในวันนี้ Adam เอาคำพูดที่ Adam ชอบมากที่สุดของคนดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสดาหรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับเพื่อมันจะเป็นกำลังใจให้คุณได้ด้วย คำพูดแรกทำให้เรารู้ว่าความผิดพลาดนั้นนำมาซึ่งความรู้ใหม่ได้ อย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวไว้ คนที่ไม่เคยทำความผิดพลาดนั้น ก็คือคนที่ไม่เคยลองอะไรใหม่เลย The first quote helped me realize that we can learn from our mistakes. Albert Einstein said, quote, "A person who has never made a mistake has never tried anything new." คำพูดต่อไปมาจากเพลโต สั้นๆ ง่ายๆ และตรงประเด็นว่า ความโง่เขลานั้นเป็นต้นตอของความชั่วร้ายทั้งมวล The next quote comes from Plato and gets straight to the point. He said, quote, "Ignorance is the root and stem of all evil." ถ้าความโง่เขลานั้นเป็นต้นตอของความชั่วร้ายทั้งมวล เราต้องหาทางป้องกันตัวด้วยการศึกษา ซึ่งตรงกับคำพูดของเนลสันแมนเดลาเขาบอกไว้ว่าการศึกษานั้นเป็นอาวุธที่ทรงพลานุภาพ ที่สามารถใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลกได้ If ignorance is the root of all evil, then we've got to protect ourselves with education. Like Nelson Mandela said, quote, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." คำพูดต่อไปมาจากเศรษฐีพันล้าน Bill Gates เขาบอกไว้ว่าการที่จะฉลองไปกับความสำเร็จนั้นเป็นสิ่งที่เราทำได้ แต่ที่สำคัญมากกว่าก็คือการใส่ใจกับบทเรียนที่มาจากความล้มเหลวนั่นเอง The next quote comes to us from billionaire Bill Gates. He said, quote, "It's fine to celebrate success, but it's more important to heed the lessons of failure." คำพูดต่อไปทำให้เราเข้าใจถึงจุดประสงค์ของชีวิตมากขึ้น ซึ่งมาจากดาไลลามะ ท่านกล่าวไว้ว่าจุดประสงค์ของชีวิตนั้นก็คือการช่วยเหลือคนอื่น ถ้าช่วยเขาไม่ได้ ก็อย่าไปทำร้ายเขา The next quote comes to us from the Dalai Lama and helps us understand the purpose of life. He said, quote, "Our prime purpose in this life is to help others. And if you can't help them, at least don't hurt them." คำพูดสุดท้ายทำให้เราเข้าใจว่าควรจะปฏิบัติกับผู้อื่นยังไง พระเยซูกล่าวไว้ว่า จงปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างที่คุณอยากให้เขาปฏิบัติกับคุณ The last quote helps us understand how we should treat other people. Jesus said, quote, "Do unto others as you would have them do unto you."
หวังว่าคำพูดที่ Adam เอามาฝากกันในวันนี้ น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณ